สอง เช็คลิสต์การสร้างแบรนด์ก่อนเริ่มทำการตลาดออนไลน์ สวัสดีค่ะ ขวัญจาก StartUp Now นะคะ วันนี้ทางขวัญจะมาพูดเรื่องของการสร้างแบรนด์ค่ะ จากการที่ทางขวัญนะคะได้มีโอกาสไปสอนผู้ประกอบการนะคะในหลายๆจังหวัดทั่วประเทศ ขวัญพบว่าบางทีการที่ธุรกิจของเราอะค่ะอาจจะไปได้ไม่ดีนักในโลกของออนไลน์นะคะ เช่นอาจจะยิง ad Facebook และยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ หรือเป็นเรื่องของการขายสินค้าผ่าน Lazada ต่างๆนะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่เป็นเพราะเทคนิคที่เรายังขาดนะ บางคนอาจจะมองว่าเราขายไม่ดีเพราะว่าเรายังมีเทคนิคการยิง Google Ads Facebook Ads ไม่ดีหรือเปล่านะคะ จากที่ขวัญดูมานะคะ พบว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยจะมาจากการที่เราเองนะคะ ยังสร้างแบรนด์ได้ไม่ดี การสร้างแบรนด์คืออะไรนะคะ วันนี้ขวัญอยากจะให้ทุกท่านจำง่ายๆแบบนี้ค่ะว่าการสร้างแบรนด์คือการหาจุดเด่นให้สินค้านะคะ และก็บริษัทของเรา ยกตัวอย่างนะคะ เช่นธุรกิจของเรานะคะ เราขายเป็นสินค้า gift shop นะคะ เราอาจจะนำเข้าสินค้า gift shop มาจากประเทศจีน ยกตัวอย่างเป็นต้นนะคะ คราวนี้สมมุติว่าเราต้องคิดอย่างนี้นะคะว่าในการนำเข้าสินค้าจากประเทศจีนมาเนี่ย ปัจจุบันใครๆก็ทำได้ใช่ไหมคะ มีเว็บไซต์มากมายเลยที่ช่วยในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็น Alibaba AliExpress นะคะ รวมไปถึงบริษัทที่รับนำเข้า คราวนี้สมมุติว่าถ้าเรานำเข้าสินค้าเข้ามาแล้วนะคะ เราไม่หาจุดเด่นหรือจุดที่แตกต่างจากคู่แข่งนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าเราขายสินค้าที่เหมือนกับเจ้าอื่นเป็นสิบเจ้าเป็นร้อยเจ้าเลยในตลาดนะคะ เวลาที่ลูกค้าเขาเลือกซื้อค่ะ เขาก็จะไม่รู้ว่า แบรนด์เราสินค้าของเราเนี่ยมันดียังไง ทำไมเราจะต้องเจาะจงมาซื้อที่แบรนด์นี้ด้วยนะคะ เขาก็จะกลายเป็นว่าไปเลือกซื้อแบรนด์ที่ราคาถูกที่สุดแทนนะคะ มันจะกลายเป็นสงครามราคาเลย คราวนี้การสร้างแบรนด์อ่ะจะเข้ามาช่วยตรงนี้ค่ะ คนที่สร้างแบรนด์ได้ดีคือแบรนด์ที่หาจุดแตกต่างให้ลูกค้าจดจำได้ ในวันนี้นะคะ ขวัญมีสองเช็คลิสต์นะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยลองเช็คสุขภาพธุรกิจของตัวเองคร่าวๆดูว่า เราเนี่ยสร้างแบรนด์ธุรกิจของเราได้ดีแล้วหรือยังนะคะ เช็คลิสต์ข้อที่หนึ่งนะคะจะเป็นเรื่องของ Brand Concept Check นะคะพูดง่ายๆก็คือจุดเด่นหรือจุดแตกต่างนะคะที่สินค้าของเราเนี่ยดีกว่าของคู่แข่งนะคะขวัญยกตัวอย่างอย่างนี้ว่าสมมุติว่าธุรกิจของเราเนี่ยเรากำลังจะขายเปิดตัวเป็นแบรนด์น้ำผลไม้ละกันนะคะคราวนี้เราเนี่ยอยากที่จะนำสินค้าเข้าไปใน เซเว่น Family Mart นะคะอยากที่จะเป็นแบรนด์น้ำผลไม้ที่ขายได้และคนจดจำได้แต่ถ้าเราคิดภาพนะคะเราจะเห็นว่าเราเดินเข้าไปในเซเว่นเนี่ยมีแบรนด์น้ำผลไม้เยอะแยะมากมายเลยถูกไหมคะถ้าสมมุติว่าตัวเราไม่หาจุดแตกต่างขึ้นมา อยู่ๆเรานำเสนอสินค้าเราไปที่ฝ่ายจัดซื้อของเซเว่นของ Family Mart ประโยคแรกเลยที่เขาจะถามกลับมาแน่ๆเลยก็คือทำไมเราต้องเอาสินค้าของคุณเข้ามาในร้านค้าของเราด้วยมันแตกต่างจากที่มียังไงถูกไหมคะ ในส่วนตรงนี้ทางขวัญจะแนะนำให้เราทำในส่วนของตรวจสุขภาพหรือว่าตรวจสินค้าของเราค่ะว่าไอ้น้ำผลไม้ของเรานะคะถ้าเทียบกับเจ้าใหญ่ๆในท้องตลาดหรือคู่แข่งที่เรากำลังจะต้องสู้กับเขานะคะ มันมีข้อดียังไงมันมีจุดแตกต่างไหนที่เราทำได้ดีกว่าและคู่แข่งยังทำได้ดีไม่เท่าอ่ะในส่วนหน้าจอตรงนี้นะคะเดี๋ยวตัดสลับมาดูก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ทางขวัญลองเขียน brand concept ของแบรนด์สมมุติขึ้นมานะคะว่าสมมุติว่าน้ำผลไม้ของเราเนี่ยเรามี process หรือขั้นตอนการผลิตที่แตกต่างไม่เหมือนเจ้าอื่นๆเลยคืออาจจะมี process การผลิตที่คั้นมาแล้วยังคงความสดได้ดีเราก็อาจจะเขียนจุดเด่นของแบรนด์ของเราไว้นะคะว่า เช็คลิสต์ข้อที่หนึ่งเป็นเรื่องของ process หรือขั้นตอนการผลิตที่เรามีจุดเด่นมากกว่าข้อที่สองเรื่องของรสชาติเราลอง test ดูแล้วนะคะอันนี้ขอให้เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าเวลาเราทำการตลาดจริงเนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวลูกค้ามาซื้อจริงเขาก็จะทราบได้ว่าที่เราโฆษณาไปเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่านะคะข้อที่สองสมมุติว่าเราลองเทียบกันละในตลาดนะคะ แบรนด์ของเราน้ำผลไม้ของเรามีรสชาติที่สดใหม่นะคะรู้สึกว่าเหมือนได้ทานผลไม้จริงมากกว่าของคู่แข่งอ่ะอันนี้เราก็เขียนไว้เป็น จุดเด่นข้อที่สองนะคะเห็นไหมคะว่าที่ทางขวัญ list มาเนี่ย list ออกมาได้ห้าข้อเลยอ่ะมันก็จะมีเรื่องของจุดเด่นเรื่องของความเป็น natural นะคะน้ำผลไม้ของเราเนี่ยถ้าเทียบกับของเจ้าใหญ่แล้วของคู่แข่งแล้วเราไม่แต่งกลิ่นไม่แต่งสีมีความเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญแคลอรี่ต่ำแบบนี้ค่ะ เรามีการทำ list ออกมาแบบนี้ได้ละว่าสินค้าเรามันดีกว่าเจ้าอื่นยังไงต่อไปสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเอาไอ้จุดเด่นเหล่านี้ค่ะไปโฆษณา ผ่านช่องทางการตลาดต่างๆของเรา เราเคยเป็นไหมคะที่บางทีเราทำ content marketing เนาะลงไปใน Facebook ลงไปใน ไอ จี หรือเราจะทำเว็บไซต์เนี่ยบางทีผู้ประกอบการหลายคนเจอปัญหาว่าไม่รู้ว่าจะโพสต์อะไร เนี่ยการที่เราทำแบบนี้นอกเหนือจากเราหาจุดเด่นให้ตัวเองสร้างแบรนด์ให้ตัวเองได้แล้วนะคะเรายังรู้ด้วยว่าสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องสื่อสารการตลาดในช่องทางต่างๆคืออะไร ถ้าเราเขียนออกมาได้ห้าข้อแบบนี้ค่ะสิ่งที่เราจะต้องทำเวลาเราทำ marketing เราจะทำโบรชัวร์เราจะทำเว็บนะคะก็คือการนำเอาจุดเด่นเหล่านี้ไปสื่อสารซ้ำๆให้ลูกค้าหรือคนทั่วไปจดจำได้ว่าแบรนด์น้ำผลไม้ชื่อนี้นะคะ มันดีกว่าเจ้าอื่นอย่างนี้นะเพราะมันเป็นน้ำผลไม้คั้นสดที่มีรสชาติเนี่ยเหมือนทานผลไม้จริงและแคลอรี่ต่ำถ้าเราสามารถสื่อสารได้แบบนี้แน่นอนค่ะว่าเราจะแตกต่างขึ้นมาในท้องตลาดทันทีโดยสรุปนะคะหัวข้อนี้นะคะ ขอพูดในเรื่องของเป็นคำศัพท์ทางการตลาดนิดนึงนะคะจุดเด่นในเรื่องของ Brand Concept Check เนี่ยในทางการตลาดเขาจะเรียกว่า Unique Selling Proposition นะคะหรือเป็นจุดเด่นเหนือคู่แข่งที่อยากให้ลูกค้าจดจำได้ที่เราจะต้องสื่อสารการตลาดออกไปนะคะก็ในส่วนเช็คลิสต์ข้อที่หนึ่งเนี่ยอยากให้เจ้าของธุรกิจหรือนักการตลาดทุกท่านลองเช็คสุขภาพของแบรนด์เรานะคะว่ามีจุดเด่นตรงนี้แล้วหรือยังนะคะหรือบางธุรกิจอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคือ เรามีจุดเด่นตรงนี้แหละเราเขียนไว้เรียบร้อยแล้วแต่เราอาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารคือเราอาจจะยังสื่อสารได้ไม่ดีลูกค้ายังจำจุดนี้ไม่ได้นะคะอันนั้นก็ไปปรับเรื่องของเป็นเช็คลิสต์ในเรื่องของการสื่อสารไป แบรนด์เช็คลิสต์ข้อที่สองนะคะจะเป็นเรื่องของ brand design ค่ะเมื่อสักครู่เนี่ยทางเรามีในส่วนของจุดเด่นแล้วเนาะคือจุดเด่นที่เราอยากจะสื่อสารให้ลูกค้าจำได้ข้อที่สองมันจะเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์ภายนอกละคือเป็นสิ่งที่คนเห็นได้ชัดเจนคือเรื่องของการออกแบบหรือดีไซน์นั่นเองค่ะ ถ้าเราคิดภาพไม่ออกนะคะถ้าขวัญพูดแบบนี้ทุกคนน่าจะตอบได้นะถ้าเราพูดถึงผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือนะคะถ้าเป็นแบรนด์สีเขียวทุกคนรู้จำได้ไหมคะว่าคือผู้ให้บริการเจ้าไหนทุกคนจะตอบได้เลยว่า เอ ไอ เอส ถูกไหมคะแล้วถ้าเป็นแบรนด์สีฟ้าล่ะ ทุกคนก็จะตอบได้นะคะว่ามันคือแบรนด์ ดี แท็ก การที่ลูกค้าเขาจดจำเราได้ว่าเราเด่นเรื่องอะไรนะคะอาจจะยังไม่พอเพราะว่าอย่าลืมว่าในโลกยุคปัจจุบันนะคะคนเสพคอนเทนต์ต่างๆเยอะมากบางทีเขาเล่น Facebook เนี่ยมีเนื้อหามีรูปภาพมีโฆษณาต่างๆโผล่ขึ้นมาในหน้า New Feed ของลูกค้าเยอะเต็มไปหมดเลย คราวนี้การที่เราสร้างเอกลักษณ์ในทางดีไซน์อะค่ะของแบรนด์เราขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าหรือคนทั่วไปจดจำแบรนด์เราได้ง่ายขึ้นนะคะถ้าเราดูตัวอย่างนะคะจากรูปภาพที่ขึ้นเราจะเห็นว่าอย่าง ดี แท็ก เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ในทางดีไซน์ของเขาที่ชัดเจนเลยนะคะคือมี สีประจำแบรนด์เป็นสีฟ้านะคะ สีรองของเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูเสมอ ถ้าเราลองเข้าเว็บไซต์ ดี แท็ก นะคะ ลองเข้าโซเชียลมีเดียเขาเช่น Facebook เราจะเห็นว่าเขาจะคุมโทนการออกแบบเสมอเป็นสีหลักสีฟ้านะคะ สีชมพูเป็นสีรอง ไม่ว่าจะเป็นโบชัวหรือการตกแต่งร้านต่างๆ ทุกคนจะจดจำได้เสมอเลยว่าเป็น ดี แท็ก นะคะ ขวัญยกตัวอย่างอย่างนี้ค่ะว่าใน ธุรกิจนะคะ ถ้าสมมุติว่าอย่างเครือข่ายมือถือเนี่ยมันผู้เล่นไม่เยอะก็คือมีแค่สามรายเท่านั้นเอง แต่ ในโลกของความเป็นจริงในธุรกิจของเราที่เราเราท่านๆทำการตลาดกันอยู่อะค่ะ บางทีธุรกิจที่เราทำเนี่ยอาจจะมีคู่แข่ง สิบราย ยี่สิบราย หรือเป็นร้อยรายเลยก็ได้ การที่เรานะคะทำการตลาดยิงโฆษณา Facebook ไปหาลูกค้า Google ไปหาลูกค้า ลูกค้าอาจจะเห็นโฆษณาเราแวบๆแหละ เห็นมาละว่าวินำเสนอขายสินค้าตัวนี้ แต่เขาจำไม่ได้ บางทีเขาดูผ่านไปละ เขาจำไม่ได้เลยว่าวิมาจากแบรนด์ไหนกันแน่ มันก็มาจากการที่เราไม่มีเอกลักษณ์ทางด้านดีไซน์แบบนี้แหละค่ะ ปกติเวลาที่แบรนด์ต่างๆสร้าง brand design เนี่ย เขาจะทำออกมาเป็นลักษณะ brand design book นะคะ หรืออาจจะเรียกว่า brand identity design ก็ได้ โดยที่เขาจะทำออกมาเป็นรูปเล่มเลยนะคะ มีการกำหนดชัดเจนว่าแบรนด์ของเราธุรกิจของเรามีโลโก้หน้าตาแบบนี้นะ มีคู่สีแบบนี้ มีการกำหนดฟอนต์ประจำแบรนด์ว่าแบรนด์ของเราเนี่ยจะใช้ฟอนต์อะไรนะคะ อย่าง ดี แท็ก เนี่ยเขาจ้างบริษัททำฟอนต์ที่ชื่อ ดี แท็ก ขึ้นมาโดยเฉพาะเลยแบบนี้ค่ะ นอกเหนือจากในเรื่องของสีฟอนต์โลโก้แล้วนะคะ อาจจะยังมีเอกลักษณ์อื่นๆในการออกแบบนะ เช่นมีลายกราฟิกประจำแบรนด์ มีไอคอนประจำแบรนด์ หรือการวาง layout ต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ นอกเหนือจากสีนะคะ เรายังสามารถหาสิ่งอื่นๆที่มาเป็นเอกลักษณ์ในการออกแบบของแบรนด์เราได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นทุกคนน่าจะทราบดีว่าถ้าพูดถึงนมวัวแดงเราจะนึกถึงแบรนด์อะไรใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะทราบเลยว่าเฮ้ยมันคือนมไทยเดนมาร์กใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะมีหลายๆแบรนด์เนี่ยนำมาใช้เพื่อสื่อสารความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นะ เช่นนกแอร์ก็จะเป็นสัญลักษณ์ปากนกถูกไหมคะ รวมไปถึงในส่วนของ ดี แท็ก ก็จะเป็นสัญลักษณ์กังหันนะคะ แล้วก็อย่างแบรนด์ใหญ่ๆ แบรนด์ระดับโลกเลยก็จะเป็น Nike นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ทุกคนจดจำได้เลยว่าเป็นสัญลักษณ์ Nike แบบนั้นนะคะ ในส่วนของ brand design เนี่ย ทางเราอาจจะไม่ต้องถึงขนาดต้องจ้างบริษัทเอเจนซี่นะคะทำ brand design ของเราให้มันเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาเหมือนแบรนด์ใหญ่ๆนะคะ ถ้าเราเป็น เอส เอ็ม อี ยังมีงบประมาณไม่มาก เราสามารถที่จะ หาเอกลักษณ์บางอย่างได้เช่นอาจจะเราอาจจะใช้ในเรื่องของคู่สีไปก่อนนะคะหรือว่าถ้าเรามีกราฟิกอยู่ในบริษัทเนี่ยเราอาจจะขอให้ทางเขาเนี่ยมีการคุมโทนการออกแบบในทุกๆการสื่อสารการตลาดให้เหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามีสีประจำแบรนด์แล้วเป็นสีเขียวเป็นสีฟ้านะคะให้คุมเฉดให้ได้ว่าจะใช้เฉดสีเดิมนะในทุกๆที่เลยไม่ว่าจะเป็นโบชัว Facebook โซเชียลมีเดียเว็บไซต์ต่างๆนะคะหรือว่าถ้าเรามีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างซึ่งอาจจะเป็นสัญลักษณ์ในโลโก้ของเราก็ได้นะคะเราอาจจะหยิบสัญลักษณ์นั้นนะออกมานะคะแล้วก็เอามาประกอบงานออกแบบของเราไม่ว่าจะเอาลงไปในแพคเกจจิ้งนะหรือว่าในส่วนของงานออกแบบโฆษณาต่างๆนะคะในส่วนสองเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นเนาะในการสร้างแบรนด์ซึ่งขวัญมองว่า หลายๆธุรกิจเนี่ยยังมองข้ามไปอยู่นะคะบางทีเราเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยเราจะรีบไปที่เทคนิคการยิงโฆษณาเลยนะคะซึ่งให้เราคิดภาพว่าถ้าแบรนด์เราไม่มีเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะเรายิงโฆษณาไปลูกค้าเห็นคนเห็นเยอะแต่เขาจดจำเราไม่ได้และก็ไม่รู้ด้วยว่าเราเนี่ยแตกต่างจากคู่แข่งรายอื่นๆยังไงนะคะการยิงโฆษณาอันนั้นหรือทำการตลาดแคมเปญนั้นก็อาจจะไม่ได้ผลดีมากนักนะคะก็ฝากเป็นสอง เช็คลิสต์เอาไว้ให้ทุกคนไปทำการบ้านนะคะในวันนี้ค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจความรู้ด้านการสร้างแบรนด์และด้านการตลาดออนไลน์ดีๆนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆรวมไปถึงวิดีโอที่จะมีเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วยค่ะวันนี้ขวัญลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ